ข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นข้อสอบอัตนัยนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับบัญชีลูกหนี้นะครับ เมื่ออ่านโจทย์แล้วนั้นพบว่าโจทย์มีจุดที่ไม่เคลียร์อยู่ด้วยกันสองจุด จุดที่หนึ่งก็คือ โจทย์ให้ตัดลูกหนี้เป็นหนี้ศูนย์นะครับ แต่ว่าโจทย์ไม่ได้บอกมาว่าเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้หรือไม่นะครับ จุดตรงนี้ก็ทำให้ผมสับสนแล้วว่าตกลงโจทย์เขาหมายความว่าอย่างไร จะให้ตัดเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้หรือไม่ได้นะครับ เพราะว่าทั้งสองทฤษฎีนั้นมีการลงบันทึกบัญชีที่ต่างกันนะครับ จุดที่สอง เขาบอกว่าลูกหนี้ที่เคยตัดเป็นหนี้ศูนย์ไปแล้วนำเงินมาคืนนะครับ โจทย์ก็ไม่ได้บอกว่าลูกหนี้ดังกล่าวนั้นในอดีตเคยตัดเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้ หรือเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่ทราบ โจทย์ไม่เคลียร์นะครับ ผมดูแล้วทำให้ผมเนี่ยจะต้องเสียเวลาในการครุ่นคิดว่าคนเขียนโจทย์นั้นเขาจะเฉลยแบบใดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมทำไปไม่ตรงกับที่เขาเฉลย ผมก็ต้องทำผิดนะครับ ซึ่งผมคิดว่าโจทย์ข้อนี้ไม่สมบูรณ์ไม่เคลียร์นะครับ ทำให้ผู้ทำสอบนั้นเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์กับการเขียนโจทย์ที่คลุมเครือนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เพื่อเป็นการเฉลยข้อสอบสำหรับข้อนี้นะครับ ผมจะสมมุติว่าได้มีการตัดลูกหนี้เป็นหนี้ศูนย์โดยถือเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้ และกรณีที่ลูกหนี้ที่เคยตัดเป็นหนี้ศูนย์นำเงินมาชำระ ก็จะสมมุติว่าลูกหนี้ดังกล่าวนั้นเคยตัดเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้เช่นกันนะครับ ผมจะใช้หลักการนี้นะครับในการเฉลยสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับ เรามาดูโจทย์กันนะครับ ในโจทย์นั้นเขาบอกมาว่าบริษัทนะครับมียอดคงเหลือตอนสิ้นปี ห้าสาม นะครับ ซึ่งก็จะต้องกลายเป็นต้นปี ห้าสี่ นะครับ มียอดลูกหนี้นะครับ แล้วก็ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ นี่คือข้อมูลยอดยกมานะครับ ตอนต้นปี ระหว่างปีก็มีข้อมูลมาให้สามข้อใหญ่ๆ ให้ตัดลูกหนี้เป็นหนี้ศูนย์นะครับ ลูกหนี้สามราย สองก็คือให้บันทึกหนี้ศูนย์ได้รับคืนนะครับ แล้วก็ให้ทำการประมาณการค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์นะครับ จากยอดลูกหนี้คงเหลือ ในอัตราหลายอัตรานะครับ นี่ก็คือเรื่องหลักๆนะครับของโจทย์ข้อนี้ ต่อไปเรามาดูคำสั่งนะครับ คำสั่งให้บันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับลูกหนี้นะครับ พร้อมทั้งแสดงการคำนวณค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ตอนสิ้นปี ห้าสี่ นะครับ และก็ข้อสอง ให้แสดงยอดลูกหนี้การค้าในงบแสดงฐานะทางการเงินตอนสิ้นปี ห้าสี่ ด้วยเช่นกันนะครับ ผมจะเริ่มนำข้อมูลยอดยกมานะครับ มาเปิดบัญชีแยกเพศค้างเอาไว้ก่อนนะครับ ก็คือยอดลูกหนี้การค้าแล้วก็ยอดค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์นะครับ ลูกหนี้ การค้า แล้วก็ ค่าเผื่อ หนี้สงสัยจะศูนย์ ลูกหนี้เป็นสินทรัพย์นะครับ ดังนั้นยอดยกมาเท่ากับ แปดหมื่น ต้องอยู่ด้านเดบิต ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์นะครับ เป็นตัวหักสินทรัพย์นะครับ ยอดยกมาต้องอยู่ด้านเครดิตนะครับ ถ้าโจทย์ไม่ได้บอกเป็นอย่างอื่น ธรรมชาติของค่าเผื่อนั้นอยู่ด้านเครดิต นี่คือยอดยกมานะครับ ตรงนี้โจทย์ไม่ได้สั่งนะครับ แต่ผมทำขึ้นเอาไว้เช็คเวลาที่เราเนี่ยจะต้องประมาณการค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ตอนสิ้นปี ห้าสี่ นะครับ ทำขึ้นมาไว้ดูก่อน ต่อไปผมจะเริ่มลงรายการในสมุดรายวันทั่วไปตั้งแต่ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งบอกว่าให้ตัดลูกหนี้เป็นหนี้ศูนย์ สามรายนะครับ ออกจากบัญชีนะครับ ก็คือนายณเดชน์ นายเคน และนายแดนนะครับ เอามารวมกันเลยนะครับสำหรับการตัดลูกหนี้เป็นหนี้ศูนย์ และจะต้องตัด เป็นค่าใช้จ่ายได้ในทางภาษีด้วยนะครับ ดังนั้น รายการนี้นะครับก็จะต้อง เดบิตด้วย หนี้ศูนย์นะครับ ด้วยยอดที่รวมกันนะครับ ก็คือ สองพันห้าร้อย สามพันสองร้อย แล้วก็ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ รวมกันก็คือ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็เครดิตด้วย ลูกหนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท นี่คือหนึ่งบัญชีนะครับ ที่จะต้องลงสำหรับการตัดลูกหนี้เป็นหนี้ศูนย์ และจะต้องลงอีกหนึ่งบัญชีนะครับ ก็คือการล้างค่าเผื่อนะครับ ปกติค่าเผื่ออยู่เครดิตนะครับ ดังนั้นเมื่อล้างก็อยู่ทางด้านเดบิต เดบิตด้วยค่าเผื่อ หนี้สงสัยจะศูนย์นะครับ เท่ากับตัวเลขเดียวกันนะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท แล้วก็เครดิต หนี้ สงสัยจะศูนย์ ด้วยตัวเลขเดียวกันนะครับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท นี่คือบัญชีนะครับสำหรับการตัดลูกหนี้เป็นหนี้ศูนย์ ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อสอง ลูกหนี้ที่เคยตัดเป็นหนี้ศูนย์นั้นนำเงินมาชำระ ห้าพัน บาท โดยผมจะสมมุติว่า ลูกหนี้ที่เคยตัดนั้น เคยตัดเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้นะครับ วันนี้เขานำเงินมาคืนให้นะครับ หัวข้อที่สองนะครับ จะลงบัญชีนะครับ สอง ก็จะต้องบันทึกเป็นรายได้นะครับ ดังนั้นก็เครดิตด้วย หนี้ศูนย์ ได้รับคืน แล้วก็ตั้งลูกหนี้ดังกล่าวนะครับ กลับมาเป็นลูกหนี้อีกครั้งหนึ่งก็เดบิตด้วยลูกหนี้ นี่คือหนึ่งบัญชีนะครับ ด้วยมูลค่าหนี้ที่เขานำเงินมาชำระก็คือ ห้าพัน บาท และจะต้องลงอีกหนึ่งบัญชีนะครับ ก็คือบันทึกรับเงินนั่นเอง เดบิตเงินสดนะครับ ด้วยยอดเดียวกันก็คือ ห้าพัน แล้วเครดิตลูกหนี้ออกไปนะครับ ห้าพัน เคยตั้งหนี้เอาไว้นะครับ ตอนที่เขาเอาเงินมาคืนแล้วก็ล้างออกไป สรุปเดบิตลูกหนี้กับเครดิตลูกหนี้ก็จะตัดกันไป ก็เหลือแค่เพียงเดบิตเงินสดแล้วก็เครดิตหนี้ศูนย์ได้รับคืนนะครับ ตัวนี้ถือเป็นบัญชีรายได้นะครับ หนี้ศูนย์ได้รับคืน หัวข้อที่สองก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปหัวข้อที่สามนะครับ ก็เขาบอกว่าสิ้นปี ห้าสี่ นะครับ มียอดลูกหนี้คงเหลือ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ให้ตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์จากยอดลูกหนี้คงเหลือ ตามอัตราที่โจทย์กำหนดมานะครับ ก็คือมีช่วงอายุการติดหนี้นะครับ หนึ่งถึงสามสิบ วัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามสิบเอ็ดถึงหกสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เก้าสิบ วันขึ้นไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ประจำปี สองห้าห้าสี่ กันนะครับ ว่าจะเป็นเท่ากับเท่าไหร่ โดยคำนวณจากยอดทั้งหมดก็คือ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ซึ่งโจทย์เขากำหนดมาเลยนะครับ ว่ายอดลูกหนี้ตอนสิ้นปีเท่ากับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เราก็จะต้องคำนวณค่าเผื่อหนี้สงสัยศูนย์จากยอดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่คือข้อมูลของยอดลูกหนี้คงเหลือนะครับ ที่โจทย์บอกมาว่าเหลือเท่ากับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นั้น มีช่วงอายุนะครับ สองแสน นะครับ แสนแปด เจ็ดหมื่น สามหมื่นเก้า นะครับ รวมกันก็คือ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน และเขาก็ให้คำนวณค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์จากอัตราดังกล่าวนะครับ เดี๋ยวเราเอาข้อมูลจากโจทย์นะครับ มาแสดงการคำนวณค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ตอนสิ้นปี ห้าสี่ กันนะครับ เริ่มต้นเลยก็ไปที่ช่องอายุลูกหนี้นะครับ ช่วงอายุ หนึ่งถึงสามสิบ วันนะครับ จำนวนหนี้ก็คือ สองแสน บาท อัตราค่าเผื่อนะครับ คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอา สองแสน นะครับ คูณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะได้เท่ากับ ต่อไปนะครับ ช่วงอายุ สามสิบเอ็ดถึงหกสิบ วัน มูลค่าหนี้ก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท อัตราค่าเผื่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอา แสนแปด คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้เท่ากับ เก้าพัน บาท หกสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ วัน มูลค่าหนี้ เจ็ดหมื่น บาท อัตราค่าเผื่อ สิบเปอร์เซ็นต์ คูณกันนะครับก็คือ เจ็ดพัน บาท เก้าสิบ วันขึ้นไป มูลค่าหนี้ สามหมื่นเก้าพัน อัตราค่าเผื่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณกันนะครับ เจ็ดพันแปดร้อย ทั้งหมดนี้ก็คือค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์นะครับ แล้วเราก็เอามารวมกันนะครับ รวมกันจะได้กับ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย สองหมื่นห้าพันแปดร้อย เนี่ยแหละครับ คือยอดค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ ที่ตอนสิ้นปี ห้าสี่ นั้นจะต้องมีให้ได้เท่ากับเท่านี้นะครับ ถ้ายอดของเดิมมีมากเกินกว่ายอดนี้ก็ควรจะต้องปรับลด ถ้าเกิดมีน้อยไปก็ต้องปรับเพิ่มนะครับ เราก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าสิ้นปี ห้าสี่ เนี่ย ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์นั้นจะต้องมีเท่ากับยอดนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตอนสิ้นปี ห้าสี่ ยอดคงเหลือในบัญชีแยกเพศ ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์นั้นมีเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เมื่อเราทราบแล้วนะครับว่าค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ประจำปี ห้าสี่ นั้น ต้องมีเท่ากับ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย แล้วในบัญชีแยกเพศซึ่งเป็นยอดคงเหลือของค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ ณ ปัจจุบันก็คือตอนสิ้นปี ห้าสี่ นั้นมีเท่ากับเท่าไหร่ เราต้องมาดูข้อมูลกันนะครับ นี่คือรายการที่เราเคยลงในสมุดรายวันทั่วไป ซึ่งยังไม่ได้ผ่านไปยังบัญชีแยกเพศนะครับ เรายังไม่ทราบข้อมูลที่เป็นยอดคงเหลือที่แท้จริงตอนสิ้นปี เราควรจะต้องผ่านรายการที่เราเคยลงในสมุดรายวันทั่วไปนั้น ไปยังบัญชีแยกเพศก่อนนะครับ และเราก็จะทราบว่าณปัจจุบันตอนสิ้นปี ห้าสี่ นั้น มียอดค่าเผื่อเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราจะได้ปรับตัวที่เราแสดงยอดคงเหลืออยู่นั้นให้ตรงตามที่เราคำนวณได้ว่าจะต้องมีเท่ากับ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย นะครับ งั้นเรามาผ่านรายการจากรายวันไปบัญชีแยกเพศก่อนนะครับ หนี้ศูนย์ไม่กระทบนะครับ ลูกหนี้นะครับกระทบอยู่ด้านเครดิต หนึ่งหมื่นสี่ร้อย นะครับ เดบิตค่าเผื่อนะครับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย เครดิตหนี้สงสัยจะศูนย์ไม่กระทบนะครับ เดบิตลูกหนี้ ห้าพัน เครดิตหนี้ศูนย์ได้รับคืนไม่กระทบ เดบิตเงินสดไม่กระทบ เครดิตลูกหนี้ ห้าพัน กระทบนะครับ และเราก็หายอดคงเหลือของลูกหนี้กันนะครับ เราจะเห็นว่ายอดลูกหนี้ตอนสิ้นปีในบัญชีแยกประเภทนั้นไม่ตรงกับ ยอดคงเหลือตามที่โจทย์บอกมานะครับ ในโจทย์บอกมาว่ามียอดคงเหลืออยู่เท่ากับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน คือตามโจทย์เนี่ย บอกว่ามีลูกหนี้เนี่ยนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน และให้เราคำนวณค่าเผื่อจากยอดลูกหนี้คงเหลือนะครับ ตอนสิ้นปี ห้าสี่ แต่ว่าถ้าเกิดเราผ่านรายการจากสมุดรายวันทั่วไปไปกระทบกับยอดยกมาแล้วเนี่ย มันไม่ได้มียอดตรงกันกับยอด คงเหลือตอนสิ้นปีที่โจทย์ให้มานะครับ จุดตรงนี้ก็จะสมมุติโดยเข้าข้างคนเขียนโจทย์ว่า อาจจะมีข้อมูลที่เกี่ยวกับการขายและมีลูกหนี้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งโจทย์ไม่ได้ระบุมาให้เราลงรายการในสมุดรายวันทั่วไป โจทย์ต้องการให้เราลงรายวันเท่านี้ตามที่โจทย์ให้มาเท่านั้นนะครับ ดังนั้นยอดที่ผ่านไปยังบัญชีแยกประเภทอาจจะไม่ตรงกับยอดที่โจทย์ระบุมาว่าตอนสิ้นปีให้มีลูกหนี้เท่ากับเท่านี้ ดังนั้นเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ลูกหนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจว่าเหตุใดทำไมถึงไม่ตรง สมมุติว่าเขาให้ข้อมูลมาแค่เพียงบางส่วนเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าไอ้จุดที่จะต้องให้มันถูกต้องและสัมพันธ์กันเนี่ยคือตัวนี้ครับ บัญชีแยกประเภทค่าเผื่อหนี้สงสัยศูนย์นะครับ ดังนั้นตัวลูกหนี้นั้นผมจะลบออกไปนะครับ เพราะผมคิดว่า มันเป็นข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์นะครับ เราควรจะต้องเชื่อจากที่โจทย์บอกมาก็คือ ยอดลูกหนี้ตอนสิ้นปีมี สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น แต่ตัวค่าเผื่อหนี้สงสัยศูนย์นั้นจะต้องคำนวณให้ได้ ตรงตามที่เราเคยคำนวณได้ว่า สิ้นปี ห้าสี่ จะต้องมีค่าเผื่อเท่ากับ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย มันยังไม่ตรงกับ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย โดยค่าเผื่อหนี้สงสัยศูนย์นั้นจะต้องมียอดคงเหลืออยู่ทางด้านเครดิตนะครับ ดังนั้นผมกาดอกจันไว้ว่า ยอดคงเหลือจะเหลือเท่ากับ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย แล้วจะทำยังไงครับ เราก็ลอง มาดูกันนะครับ ให้มันเหลือเท่ากับ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ทำยังไง วิธีการก็คือ ผมก็จะ ทำอย่างนี้นะครับ เขียนเป็นสมการขึ้นมาย่อยๆก็ได้ เช่น ดูง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดเรานำ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ลบกับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย เราจะได้ผลต่างนะครับ ที่มียอดคงเหลืออยู่ทางด้านเครดิตเนี่ยนะครับ เท่ากับ สามหมื่นสี่พันหกร้อย ซึ่งมันมากเกินไป ก็แปลว่า ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์เนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยครับ จากบัญชีแยกประเภทเนี่ยนะครับ มันเหลือถึง สามหมื่นสี่พันหกร้อย นะครับ แต่เราต้องการให้เหลือแค่เพียง สองหมื่นห้าพันแปดร้อย เท่านั้นเอง ดังนั้นจะทำยังไงครับ ให้มันเหลือแค่เพียง สองหมื่นห้าพันแปดร้อย แน่นอนจะต้องลดยอดลง ลดยอดลงก็ต้องมาใส่ตรงนี้นะครับ ทำยังไงครับ ก็เอา สามหมื่นสี่พันหกร้อย ลบ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ผลต่างตรงนี้ก็คือตัวที่จะปรับให้สองข้างนั้นมียอดคงเหลืออยู่ทางด้านเครดิต เท่ากับ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย นะครับ เราเอามาลบกันดู ผลต่างก็คือ แปดพันแปดร้อย แปดพันแปดร้อย นั้นจะต้องอยู่ทางด้านเดบิต ลองมาเช็คกันดูนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่า เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยยอดคงเหลือของค่าเผื่อจะต้องเหลือเท่ากับ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ด้านเครดิต ลองเช็คดูนะครับ เอา หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บวก แปดพันแปดร้อย ลบ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ มันก็จะเหลือเท่ากับ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ด้านเครดิตสูงกว่าด้านเดบิต ดังนั้นผลต่างก็ต้องอยู่ทางด้านที่มากก็คือด้านเครดิตนะครับ นี่ก็คือ บัญชีแยกประเภทนะครับของค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญ สรุปก็คือว่า เราจะต้องปรับ รายการนะครับทางด้าน เดบิตนั่นเอง จะต้องให้ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญอยู่ทางด้านเดบิตนะครับ ก็คือการลดยอดค่าเผื่อนั่นเองนะครับ เพราะว่า ค่าเผื่อเดิมเนี่ย ถ้ามองง่ายๆ ค่าเผื่อเดิมนะครับ มียอดอยู่เท่ากับ สามหมื่นสี่พันหกร้อย แต่ว่า ปีนี้ ต้องมี นะครับ เท่ากับ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ก็แปลว่า ของเก่ามีมากกว่าปัจจุบัน เมื่อของเก่ามีมากกว่าก็ต้องลดยอดของเก่านะครับ ลดยอดด้วยผลต่าง การลดยอดค่าเผื่อ หนี้สงสัยจะสูญก็คือการเดบิตค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญนะครับ นี่คือการลดยอดค่าเผื่อนะครับ ดังนั้นผมจะลดยอดค่าเผื่อตอนสิ้นปีนะครับ ที่โจทย์บอกมาว่า ให้ปรับปรุงค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญตอนสิ้นปีเนี่ย ผมจะต้องลดยอดค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ แปดพันแปดร้อย ก็คือการเดบิตค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญนะครับ เดบิต ค่าเผื่อ หนี้สงสัยจะสูญนะครับ แปดพันแปดร้อย และเครดิตด้วยหนี้ สงสัยจะสูญ แปดพันแปดร้อย เช่นกันนะครับ นี่ก็คือการลงรายการนะครับ ในหัวข้อที่สาม ก็คือให้ปรับปรุงค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญตอนสิ้นปีนะครับ สรุป ทำการลดยอดค่าเผื่อลงเท่ากับ แปดพันแปดร้อย บาทนะครับ นี่คือการลงรายการในสมุดรายวันทั่วไปนะครับ ในหัวข้อที่หนึ่ง สอง สาม นะครับ ต่อไปคำสั่งที่สองบอกว่า ให้แสดงยอดลูกหนี้การค้าในงบแสดงฐานะการเงินนะครับ ตอนสิ้นปี ห้าสี่ เราก็มาแสดง งบกันนะครับ เริ่มต้นก็เขียนหัวงบก่อนนะครับ สามบรรทัด ชื่อบริษัทนะครับ บริษัท A จำกัด งบแสดง ฐานะ ทางการเงิน วันที่จะทำนะครับ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าห้าสี่ การแสดงข้อมูลในงบแสดงฐานะการเงินก็คือ แสดงมูลค่าลูกหนี้การค้า ซึ่งจัดเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน และหักกับค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญนะครับ ซึ่งเป็นตัวลดยอดลูกหนี้ลงนะครับ เพื่อหายอดลูกหนี้สุทธินั่นเองนะครับ ดังนั้นผมจะแสดงแค่เพียงหัวข้อของสินทรัพย์นะครับ หัวข้อสินทรัพย์ อยู่ในหัวข้อย่อยก็คือสินทรัพย์หมุนเวียน ลูกหนี้นั้นจัดเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับ มีอายุแค่เพียงหนึ่งปีเท่านั้น ก็เขียนรายละเอียดนะครับ ลูกหนี้การค้านะครับ โจทย์ระบุมาแล้วว่าลูกหนี้การค้าตอนสิ้นปีเหลือเท่ากับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ตามที่โจทย์บอก ดังนั้นเราก็แสดงยอด สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับต่อไปนะครับ ต้องหักกับค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ ตามที่เราคำนวณได้นะครับ สรุปแล้วค่าเผื่อหนี้สงสัยศูนย์ตอนสิ้นปี ห้าสี่ เหลือเท่ากับ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย นะครับ เอามาลบกัน ตรงนี้ก็คือยอดลูกหนี้สุทธินะครับยอดลูกหนี้สุทธิ เราก็นำ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ลบ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย นะครับ จะได้เท่ากับ สี่แสนหกหมื่นสามพันสองร้อย นะครับ นี่นะครับก็คือข้อมูลที่จะต้องแสดงในงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับ สรุปแล้วลูกหนี้สุทธิที่คาดว่าจะเก็บเงินได้จริงๆก็คือ สี่แสนหกหมื่นสามพันสองร้อย บาทนะครับ